ค่ะ ก็วันนี้ยืนอยู่ที่ยิ้มสยามนะคะ เป็นสำนักงานใหญ่เลยก็ว่าได้ ดิฉันตัดสินใจที่จะร่วมธุรกิจกับยิ้มสยามโดยการเป็นแฟรนไชส์เนี่ย ก็เพราะว่าได้รู้จักนะคะจากการที่ไปเดินในงานไบเทคบางนา แต่ว่าเหตุผลที่ทำให้ตัดสินใจก็เพราะว่า เรามีหลักอยู่แล้วอะค่ะว่าถ้าเราจะทำธุรกิจอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งเป็นธุรกิจเสริม และธุรกิจที่ยั่งยืนนะคะและลงทุนน้อย เนี่ยมันก็มีโจทย์อยู่สามคำตอบสามสามโจทย์คำถามอันนี้ ซึ่งดิฉันก็มองว่ามันก็คงต้องเป็นแฟรนไชส์แหละ เพราะว่าเราไม่ต้องเสียเวลาในการที่จะสร้างแบรนด์เนาะแต่ขณะเดียวกันเนี่ยแฟรนไชส์เนี่ยส่วนใหญ่ก็ลงทุนเยอะดังนั้นที่ที่ยิ้มสยามเนี่ยดิฉันมาได้ก็เพราะว่าได้คุยกับคุณพิธานแล้วก็ ทีมงานที่ตั้งแต่ในงาน แล้วก็ชอบแนวความคิดค่ะ คือเริ่มต้นเนี่ยเงินลงทุนก็ไม่ได้เยอะนะคะ เรื่องที่สองก็คือไม่ต้องมามีหน้าร้านนะคะ ซึ่งแนวคิดอันนี้เป็นแนวคิดที่จะพูดได้ว่าเป็นแนวคิดที่เป็นนวัตกรรมทางธุรกิจและธุรกิจแฟรนไชส์ก็ว่าได้นะคะ เพราะว่าธุรกิจแฟรนไชส์ที่เห็นเห็นมานี่ส่วนใหญ่ คุณมีเงินแฟรนไชส์แล้วคุณก็ยังจะต้องมีเตรียมเงินในการลงทุนหน้าร้านของคุณอีก ซึ่งตรงนั้นเนี่ยผู้ประกอบการหลาย ๆ คนเนี่ยไม่ได้คิดเอาไว้ พอไปดูเงินแฟรนไชส์แล้วไปรวมกับเงินลงทุน อาจจะต้องมามี kiosk มีอะไรต่ออะไรเนี่ยนี้นี้มันก็ไม่พ้นห้าหมื่นหกหมื่นซึ่งเงินห้าหมื่นหกหมื่นสำหรับยุค New Normal และคนที่ประสบความประสบอ่าอ่าเขาเรียกวิกฤตทางธุรกิจ มันค่อนข้างยากนะคะ เงินห้าหมื่นหกหมื่นสมัยนี้ก็ค่อนข้างยากในการที่จะเปิดธุรกิจ และคุณเปิดธุรกิจคุณก็ต้องมีสายป่าน ไม่ได้หมายความว่าคุณเปิดขึ้นมาเสร็จปุ๊บเนี่ยคุณจะขายได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นที่ตัดสินใจเลือกตรงนี้ก็คือมองว่าเรื่องสายป่านก็จะสั้นลงไม่ได้บอกว่าต้องไม่ไม่มีเลยนะคะ แต่ว่าการที่เราจะเตรียมสายป่านก็คงจะน้อยลง เพราะว่ายิ้มสยามเนี่ยเขาเปิดมา สิบสอง ปีแล้วนะจากที่ดิฉันก็สอบถามดู เพราะฉะนั้นการ establish brand เนี่ยเขาทำอยู่แล้ว ข้อที่สองเขาได้รับการรับรองรับรองแล้วก็ได้รับ รางวัล ซึ่งตัวนี้มันเป็นตัวการันตีว่า Product ดีนะเวลาเราจะเลือกอะไรมาทำเราก็ต้อง Product มันต้องดีก่อนนะคะ Product มันต้องดี Product ดีแล้วอยู่มายั่งยืนก็แสดงว่าการ operation อ่ามันดี ทีนี้ที่บอกว่า operation ดีเนี่ยไม่ได้บอกว่าเขาสมบูรณ์แบบ แต่ดิฉันทำให้ทำให้มีความเชื่อมั่นในตัว ผู้บริหารหรือผู้ก่อตั้งคือคุณพิธานเนี่ยแล้วก็ภรรยาของแกเนี่ยมองว่าเขาก็ล้มลุกคลุกคลานมาก่อน เพราะฉะนั้นการที่เขาล้มลุกคลุกคลานมาก่อนเนี่ยแล้วยังทำตรงนี้ได้จนถึงปัจจุบัน มันมันมีบางอย่างที่บอกให้รู้ว่าเขาเข้าใจผู้ประกอบการนะฉะนั้นเวลาเราจะไปเป็นแฟรนไชส์ซี่เนี่ยดิฉันก็รู้สึกว่าเรากำลังไปหาหุ้นส่วนทางธุรกิจนั่นเอง การหาหุ้นส่วนธุรกิจมันก็ สิ่งสำคัญที่สุดคือมันต้องไปในแนวเดียวกันนะแนวคิดต้องไปในแนวเดียวกัน ซึ่งอันนั้นดิฉันก็ไม่ได้รับคำตอบที่นี่ ฉะนั้นถ้ากล่าวโดยสรุปเนี่ยปัจจัยที่ทำให้ดิฉันตัดสินใจเลือกยิ้มสยามก็คือข้อที่หนึ่งเงินลงทุน ไม่เยอะค่ะ เงินลงทุนน้อย ข้อที่สองเอ่ มีตัว Product ดี ตัว Product ดีนะแล้วก็มันมันพิสูจน์มันมีผลผลรางวัลอะไรต่ออะไรที่พิสูจน์อยู่แล้ว และข้อที่สามก็คือ เอ่อเขา establish มาอยู่ในตลาด เพราะฉะนั้นเป็นที่รู้จักนะคะ แล้วก็เครื่องไม้เครื่องมือทางเรื่องของการขายออนไลน์เนี่ยเขาทำไว้แล้วนะคะ แล้วเขาก็ให้คำแนะนำแล้วมีการ train ซึ่งนี่ก็คือเป็นประเด็นที่สองที่มาวันนี้ค่ะว่าดิฉันก็ได้มารับการ train แล้วได้มาเห็น เห็นว่า train เนี่ยมันไม่ใช่ train เรื่องของการทำทำอาหารอย่างเดียว แต่ train ถึงเรื่องการเรื่องระบบด้วย เรื่องการจัดการระบบนะอย่างเบ็ดเสร็จเลย ไม่ตั้งแต่เรื่องของการผลิตอาหาร แล้วก็การทำการขาย การที่เราจะเข้าไป ไปเป็นร้านค้าในสื่อออนไลน์ต่างๆ การรับออเดอร์นะคะรับออเดอร์แล้วเตรียมอาหารยังไง การติดต่อกับผู้ส่ง ซึ่งดิฉันเคยมีคำถามนั้นมาตลอด วันนี้ที่มา train เนี่ยก็ได้มาดูเหมือนฝึกงานนะคะ การมา train ก็คือมาฝึกงานได้มาเห็นที่หน้างานจริงขายจริง แล้วตัวนี้ทำให้เราเกิดความมั่นใจมากขึ้น ก็น่าจะสรุปได้ว่าเป็นสามอย่างนะคะ ว่า Product ดี การบริหารจัดการดี แล้วก็ Image มาถึงในเรื่องส่วนส่วนของการฝึกอบรมนะคะ การดูแล partner ที่แฟนที่ที่หรือแฟรนไชส์ซี่ที่ทางยิ้มสยามมีให้ ก็น่าประทับใจมากค่ะ คือวันนี้ที่มาก็ได้มาชิมอาหารนะคะ ได้มาทำเองนะคะ ได้ชิมอาหารอาหารก็อร่อยจริง ๆ แล้วก็สิ่งที่ประทับใจมากก็คือว่ามันตรงกับคอนเซปต์ที่เขาได้บอกกล่าวกับเราตอนที่เราตัดสินใจจะเป็นแฟรนไชส์เขาก็คือมันง่ายนะคะ ซึ่งมันง่ายจริงๆ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย อย่างเรื่องของการทำเขาก็จะทำเป็นสูตรนะคะ มีสูตร แล้วก็มีการอัดวิดีโอ มีมีคู่มือนะคะ แล้วก็ วัตถุดิบนะคะ ก็มีการจัดเตรียมให้ ซึ่งดิฉันความสะอาด หลายๆอย่าง มันไม่ว่าคุณจะมีกี่สาขา คุณจะเป็นแฟรนไชส์ที่ไหน คุณก็ยังต้องรักษาคุณภาพตรงนี้ไม่ได้ อันนี้เป็นสิ่งที่ประทับใจในการที่ได้มาฝึกค่ะ แต่สิ่งหนึ่งที่ชอบมากก็คือว่าเราได้มาทำจริง เหมือนการฝึกงานจริง เพราะว่ามีออเดอร์เข้ามาจริงๆนะ สิ่งที่ดิฉันเนี่ยเคยกังวลว่ามันจะมีปัญหาหรือมีอุปสรรค คือไม่ได้บอกว่าระบบเขาไม่ดี แต่คิดว่าตัวเองไม่มีความสามารถนะคะ เพราะเราเนี่ยไม่ใช่คนที่แบบว่าเทคนิคเข้าจ๋า เราไม่ใช่คนรุ่นใหม่ เนี่ยเป็นสิ่งที่กังวลค่ะ เพราะฉะนั้นขณะที่แบบว่าตัวเราเองเนี่ยทำงานทำงานยังทำออฟฟิศอยู่นะคะ เรายังมีความกังวลอย่างนี้เลย แล้วมานั่งนึกถึงว่าอย่างคุณป้าคุณแม่อะไรเงี้ยเขาก็ยิ่งกลัวตัวเองก็กลัวค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้ที่มาเนี่ยก็คือมาเพื่อจะบอกว่า อยากจะรู้ว่าไอ้ตรงนั้นเนี่ยเราจะก้าวข้ามได้ไหม ซึ่ง สิ่งที่ได้รับไปเนี่ยมันสลายความกลัวไปหมดเลยค่ะ คือในยี่สิบสี่ชั่วโมงไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงด้วยเช้ามา วันนี้กำลังจะกลับเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่ไม่ไม่แคลงใจ เพราะว่าเราเห็นปัญหาที่มันเกิดขึ้นที่หน้างานจริงๆ ซึ่งไม่ใช่ปัญหาของการ cooking ไม่ใช่ปัญหาของระบบที่เขาจัดการภายใน แต่มันเป็นปัญหาซึ่งควบคุมไม่ได้ แต่แม้กระทั่งควบปัญหาที่ควบคุมไม่ได้อันเนื่องมาจาก สื่อโซเชียลที่ทำเรื่องของออนไลน์เนี่ยทาง คุณพิธานเองหรือทางเจ้าของเองเนี่ยก็ได้แสดงการแก้ปัญหาให้เราเห็นนะคะแล้วก็เขาก็มีการติดต่อกับ ผู้ที่ทำงานร่วมกันเป็นลักษณะของเชิง partner เพราะฉะนั้น มันทำให้เราเกิดความมั่นใจมากขึ้นนะคะว่าเมื่อเราเอาธุรกิจตัวนี้ไปทำเราจะไม่โดดเดี่ยว อันนี้คือสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะอันนี้คือสิ่งที่ได้กับยิ้มสยามก็คือเรารู้สึกว่าเราไม่โดดเดี่ยว การเป็นแฟรนไชส์ยิ้มสยามเนี่ยก็คือ เราเป็น partner นะคะเป็น partner ด้วยกัน โดยไม่ได้ต้องไปลงทุน เป็นหมื่นเป็นแสนนะคะ เงินลงทุนเนี่ยห้าหลักจริง แต่ก็เป็นห้าหลักต้นๆ แล้วก็ค่อยๆก้าวไปด้วยกัน